หืมโรงเรียนใหม่ป.1 ถึงป.6 หลังที่ 13 ว้าว ไม่อยากเชื่อนะครับว่าที่นี่จะมีโรงเรียนด้วยนะครับทุกคนเนาะเอาละครับก็สวัสดีกันทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับก็จะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า map Brookhaven นะครับ เป็น map roleplay ที่ยอดนิยมที่สุดนะครับใน Roblox ก็ว่าได้นะครับทุกคนเนาะซึ่งในคลิปโอนี้นะครับผมนะครับก็จะมา roleplay นะครับเป็น ยาจบนะครับทุกคนเนาะซึ่งยาจบนะครับก็หมายถึงคำว่าคนจนนะครับทุกคนเนาะและนี่คือตัวละครนะครับ miss circle นะครับที่ตอนนี้นะครับเขาเป็นยาจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนเนาะ น่าเศร้านะครับทุกคนเนาะ ที่เขาเป็นยาจบนะครับไม่ใช่เป็นเพราะว่า เงินนะครับทุกคนเนาะเป็นเพราะว่าเขานะครับไม่ได้โอริโอนะครับหลังจากที่เขานะครับสอนนักเรียนนะครับเขาได้โอริโอนะครับ เดือนหนึ่งนะครับได้แค่10ชิ้นนะครับทุกคนเนาะซึ่งมันขาดทุนมากๆเลยนะครับซึ่งผมนะครับก็เลยมาต้องมาเป็นยาจบนะครับเพื่อมาขอโอริโอนะครับจากประชาชนใน map นี้นะครับทุกคนเนาะและเพื่อให้คนอื่นนะครับเชื่อถือว่าเราเป็นคนจนเรื่องโอริโอนะครับทุกคนเนาะผมก็เลยเขียนป้ายนะครับว่าขอโอริโอหน่อยค่ะนะครับเพื่อให้ทุกคนนะครับเผื่อเขานะครับอาจจะให้โอริโอเราก็ได้นะครับทุกคนเนาะ ผมรู้นะครับทุกคนนะครับก็อยากจะให้โอริโอเนาะเพราะสงสารนะครับทุกคนเนาะก่อนที่เรานะครับจะเริ่ม roleplay นะครับทุกคนเนาะก็ขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อนะครับทำให้ miss circle นะครับชีวิตของเขานะครับมีความสุขนะครับทุกคนเนาะเดี๋ยวเข้ามาเริ่ม roleplay กันได้เลยนะครับโรงเรียนป.1 ถึงป.6 อยู่นี่นะครับทุกคนเนาะซึ่งเรานะครับจะต้องมาขอ โอริโอนะครับจากประชาชนนะครับทุกคนเนาะมาขอโอริโอจากพวกเขากันบ้างก่อนนะครับทุกคนเนาะเผื่อพวกเขานะครับอาจจะใจบุญนะครับทุกคนเนาะเผื่อพวกเขาแบบอาจจะให้โอริโอนะครับ มากกว่าตอนที่ผมนะครับได้ค่าแรงโอริโอนะครับจาก Paper School ก็ได้นะครับเฮ้ย ชื่ออะไรอ่ะญาติ อยู่โลโลโลญาติเบคอนฉันขอโอริโอหน่อยไอ้โนฉันขอโอริโอหน่อยตอนนี้ฉันเป็นยาจบแล้วเนี่ย และนี่อะไรเนี่ยคนให้โอริโอผมเหรอ มันดูไม่เหมือนโอริโอเลยอะ โอ้ฉันเจอ miss circle อีกคนนึง มัมมี่ sorry บาร์บี้อะไรอะไร miss circle โอ นี่อะไรเนี่ย เนท หยุดการบูลลี่คนอื่นอยู่นี่ ฉันขอโอริโอ กระต่ายน้อยเองจ้าเรียกว่าต่ายป.3 ขอโอริโอหน่อยได้ปะ แล้วขอโอริโอไม่ใช่คัพเค้กคัพเค้กอร่อยปะ ไม่อร่อยเลยอ่ะมันคือรสชาติอะไรเนี่ย มันคือรสชาติองุ่นโอ้นี่ไงนี่ไงโอริโอที่ฉันตามหาโอ้ my god นี่ไงมันคือโอริโอรสช็อกโกแลตชิพ ไม่ว่ายังไงก็ตามเถอะผมต้องการโอริโอให้ได้ไม่ว่ายังไงใจฉันเจอซีฟฉันขอโอริโอได้ปะซีฟนี่ฉันเป็นยาจบปะเนี่ยถ้าเราเข้าโรงเรียนเราจะโดนแบนปะเนาะ โอเคเดี๋ยว ผมจะลองเข้าไปในโรงเรียนนะครับ เผื่อว่า มีคนเขาจะ ให้ โอริโอทำไม miss circle กลายเป็นคนจนแล้ว ช่วงนี้ธุรกิจของครูไม่ดีสอนนักเรียนก็แย่มากๆเลยได้เดือนหนึ่งก็ได้โอริโอแค่10ชิ้นเองเงินเดือนได้ปกติแต่ว่าโอริโอได้แค่10ชิ้นเองโคตรทุเรศเลยผอ.เดี๋ยวฉันเป็นผอ.เมื่อไหร่ฉันจะให้โรงเรียนนี้กลายเป็นโอริโอให้ได้ แล้วโรงเรียนแล้วพูดถึงแล้วนักเรียนไปไหนหมด จำได้นักเรียนในที่นี่มันมีเยอะไม่ใช่เหรอว่านักเรียนไปไหนหมดอะ โอ้เขาอยู่นี่กันนี่เอง สวัสดี <laughs> ผอ.เถื่อนนี่หว่าหยิบเพื่อความจำเป็นที่ ความจำเป็นเท่านั้นก็ฉันขอโอริโอฉันเพิ่งได้แค่ ชิ้นแรกแม่ก็2ชิ้นมันเป็นชิ้นนี้กับชิ้นนี้ ฉันต้องการโอริโอ กับรสชาติสัน โอ้ ว่าไม่อยากเชื่อเลยนะครับว่ากลายเป็นยาจกแบบนี้ก็ มันก็ เป็นแบบนี้นี่เองนะครับทุกคนเนาะไม่จริงดิ ไม่จริง โรงเรียนไม่รักผมโรงเรียนในเมือง Brookhaven ไม่รักผม เป็นไปไม่ได้ขนาดโรงเรียน Pepper School ยังหวาดกลัวผมเลย โรงนี้ผมไปที่โรงเรียน Pepper School ดีไหมทำไมผมรู้สึกว่า Pepper School มันดีกว่าวะนะ ฮัลโหล เราขอโอริโอโอเคซีฟน่าจะใจดีเขาน่าจะให้โอริโอนะครับหรือถ้าเกิดว่าซีฟไม่ดีนะครับทุกคนเนาะ เดี๋ยวตอนกลับมาที่โรงเรียนเมื่อไหร่นะ อ๋อนี่คือโอริโอ โอริโอรสเดิม ถือว่าก็ยังดีนะที่ได้รสนี้มาก็สองรสนี้ก็ถือว่าเป็นโอริโอกันเนาะ ถือว่าดีขอบใจมากนะซีฟ ถือว่ามีจิตอาสาดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันจะให้เกรด A ให้กับ A กันนะโอเคไหม แล้วเธอก็โปรดตั้งใจเรียนด้วยนะเพราะช่วงนี้เกรดเองต่ำมากเราไปหา คนอื่นต่อแล้วกันเนาะ เผื่อเขาอาจจะให้โอริโอเราเยอะกว่าก็ได้นะครับทุกคนเนาะ บ้านของแบทเอ้ยเอ้ยสวัสดี สวัสดี สวัสดีหนูได้โปรดอย่าแบนฉันได้โปรดอย่าแบนฉัน เนอะแจ้ ทำไมประเทศไทยเรารังเกียจครูคณิตศาสตร์จังเลยอ่ะ นี่คือการตายรอบที่10 <laughs> ไม่แค่รอบที่2เองอย่ารอบที่10ดิ ไม่แคร์ละไม่กิน คุกกี้จากคนอื่นที่ให้มาละ คุกกี้มันได้น้อยเหลือเกินนี่ฉันจะกินรสแทนไหมเนี่ยรสสีโอริโอเนี่ยฉันรับไม่ได้ฉันต้องขอคนอื่นต่อนี่ ฉันต้องการโอริโอถ้าฉันไม่ได้วันนี้ฉันจะให้ทุกคนเกรด F ในวิชาคณิตศาสตร์และฉันก็จะเชือดคนกิน เร็วหนุ่มอีโมขอโอริโอ สักชิ้นหนึ่งก็ยังดีฉันเพิ่งได้แค่ 3-4 ชิ้นเอง มันไม่คุ้มต่อการที่ฉันไอ้นี่เลยอ่ะฉันไปที่โรงเรียน Paper School แล้วฉันได้เยอะกว่านี้อีกซีฟฉันว่าไม่มีใครรักฉันแล้วว่ะ มันมีแต่ซีฟแหละที่เขารักผมนะ โคตรเศร้าเลย กินคุกกี้ย้อมใจตัวเอง ชีวิตการเป็นคนจนทำไมมันลำบากชะมัดเลย ผู้หญิงคนนี้อาจจะให้โอริโอเราก็ได้ เดี๋ยวคุณผู้หญิง ไม่ฉันต้องได้โอริโอ no โอริโอ เฮ้ยฉันขอโอริโอหน่อยคุณฝนคุณฝน ฉันขอโอริโอ เจ็บตา อะไรข้อคิดจากการที่เราได้นะครับความรู้นะครับเกี่ยวกับการเป็นยาจบนะครับนั่นก็คือ เรานะครับเวลาเราจะเล่น roleplay นะครับทุกคนเนาะการเป็นยาจบนะครับทุกคนเนาะให้ทุกคนนะครับหาอาชีพใหม่ดีกว่านะครับทุกคนเนาะอาชีพยาจบนี่มันชีวิตมันยากลำบากเหลือเกินนะครับทุกคนเนาะ ในชีวิตจริงลำบากกว่านี้อีกนะครับและนี่ก็ถือว่าเป็นข้อคิดแล้วกันนะครับว่าการเป็นยาจบในชีวิตเกมนะครับแล้วก็ในชีวิตจริงนะครับค่อนข้างจะลำบากนะครับทุกคนเนาะ ก็ผมขอ ฝากไว้สักเล็กสักน้อยนะกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นยาจบในชีวิตจริงนะครับทุกคนเนาะผมบอกเลยว่า มันลำบากนะครับทุกคนเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณนะครับหาอาชีพอื่นที่มันดีกว่านี้นะครับหาอาชีพที่แบบสุจริตนะครับทุกคนเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับใครที่ไม่อยากเป็นยาจบนะครับทุกคนเนาะให้ตั้งใจเรียนดีๆนะครับ